เออสวัสดีครับวันนี้นะผมจะพามาดูนะครับต้นเงาะที่ตัดยอดกับต้นเงาะที่ไม่ได้ตัดยอดนะความแตกต่างมันเป็นยังไงนะที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ที่เอ่อทำการตัดตัดยอดเงาะไปแล้วนะครับผมนี่ดู อันนี้เงาะจากสวนนะเงาะจากสวนผมนะ อ่ะมาดูวางก่อนมันหนัก ผมพามาดูนะนี่ครับผม นี่ อันนี้เห็นไหมครับ ต้นจะสูง ต้นมันจะสูงแล้วก็ยอดมันดู เห็นไหมครับเห็นยอดไหม แล้วก็ยอดจะน้อยนะต้นจะสูงขึ้นไปเลยอันนี้มันเพิ่งแตกขึ้นมาไม่กี่เดือนนะอันนี้ ผมก็เลยปล่อยไว้เลยเพื่อที่จะให้มันเป็นทรงพุ่มนะตัวนี้เห็นไหมมาดูครับผมมาดูมาดูแผลที่ผมตัดใหม่ เนี่ยครับ นะแล้วก็ตัวนี้ด้วย นี่ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นแผลที่ผม แผลที่ผมเพิ่งตัดใหม่นะผมผมเก็บเก็บไว้นะอันนี้เพื่อที่จะให้มันเป็นทรงพุ่มสวยๆนะ ดูข้างบนมันจะไม่เป็นทรงพุ่มอันนี้คือต้นที่ผมไม่ได้ตัดเลยนะไม่ได้ตัดยอดเลยคือปล่อยมันไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าเราปล่อยปล่อยทิ้งไว้นะที่จริงน่ะผมผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอ่อที่จะตัดยอดอะไรเลยต้นไม้นี่ผมว่าจะผมซื้อมาปลูกปุ๊บผมก็ปลูกขึ้นไปไม่ได้ไม่เคยคิดว่าเอ่อว่าจะตัดยอดนะแต่ผมมามาเจอด้วยด้วยด้วยความบังเอิญคือหมามันมาเล่นหยอกกันนี่แหละครับผมมันก็เลยทำให้ต้นเงาะผมนะหักผมก็เลยมันหักนะผมก็เลยเออปล่อยไว้เลยที่แรกก็ว่าจะถอนปลูกใหม่นั่นแหละแต่ก็เลยเอ้ยต้นมันค่อนข้างที่จะโตแล้วนะผมว่ามันน่าจะไม่เป็นอะไรนะพามาดูนะต้นที่หมา หมาทำหัก นะสุนัขกันแหละมันมาเล่นหยอกกันมันก็เลยทำหัก มันจะมีอยู่สองต้นนะ ต้นนี้ มาดูกล้องมาดูทางนี้อาจจะไม่เห็นหน่อยนะเพราะว่าผมปลูกชิดกันเห็นไหม เห็นไหมครับ กิ่งก้านมาดูครับผม เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับกิ่งก้านของมัน เนี่ย กล้องเห็นไหม กิ่งก้านมันก็จะเป็นเอ่อแผ่ไปแบบมีมีหลายกิ่งก้านเนาะแล้วต้นมันจะเตี้ยนะแล้วผลผลิตนะผมบอกเลยแบบผลผลิตได้เยอะได้เยอะกว่าต้นที่เออไม่ได้ตัดยอด แล้วก็ทรงพุ่มมันจะสวยเหมือนที่ผมเคยพูดว่าเอ่อถ้าปลูกเงาะเนี่ยผมอยากให้ทุกคนอ่ะตัดยอดทรงมันจะสวยนะมาดูมาดูอีกต้น ต้นที่เออ ตัดยอดนะ ไม่ใช่สิต้นที่หมาสุนัขมันทำหักหมามันทำหักเห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยมันกิ่งก้านมันสวยมากแล้วผลผลิตต้นนี้นะเยอะเยอะจริงๆนะทรงสวยเวลาเก็บก็เก็บง่ายเห็นไหม ขึ้นเก็บเนี่ยสูงเท่านี้เอง นะ คือต้น ต้นที่ไม่ได้ตั้งใจตัดเลยนะ มันเป็นแบบความบังเอิญนะผมก็เลยบอกเคยก็เลยคิดว่าการตัดยอดเงาะนี่ผมว่ามันเป็นผลดี นะครับผม นี่ดู ทรงพุ่มจะสวยมากเลย เทียบกับต้นที่ไม่ได้ตัดเห็นไหมนี่นี่มาดูต้นที่ไหนวะนี่เนี่ยมาดูครับผม ต้นที่ไม่ได้ตัดต้นนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม ไม่ได้ตัดยอด สูงขึ้นไปเลยจะเก็บกินก็ยากแล้วก็มันจะทรงพุ่มมันก็จะไม่ไม่เยอะนะครับผม ต้นนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งต้นนะครับที่ไม่ได้ตัดยอดเห็นไหม เวลาเราจะขึ้นเก็บมันค่อนข้างที่จะเก็บยากเห็นไหมครับผมมันจะสูง นะ ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้น เห็นไหมครับ ข้างบนนู้นก็ก็มีนะเงาะ ผมปลูกชิดกันเกินไป นะถ้าที่แบบ ถ้าใครที่กำลังอยากจะปลูกเงาะไม่ปลูกเหมือนผมนะไม่ปลูกชิดแบบผมนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ผลผลิตที่ไม่ดีนะ แล้วก็ ตัดยอดด้วยนะครับผมนะนี่เห็นไหม ถามว่าปลูกชิดได้กินลูกไหมได้กินครับผมแต่จัดการระบบการจัดการค่อนข้างที่จะยากนะ ก็เลยไม่ไม่แนะนำให้ปลูกชิดนะ สวยๆเลยครับผม เอ่อสำหรับใครนะที่กำลังจะปลูกเงาะนะครับผมถ้าเป็นไปได้ตัดยอดมันซะ ตัดยอดเพื่อให้กิ่งเอ่อกิ่งที่มันออกมามันเยอะนะครับผมแล้วก็ ผลผลิตมันก็จะได้เยอะตามตามจำนวนกิ่งไปด้วยนะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากปลูกเงาะนะ เยอะจริงๆมาดูมาดูทรงพุ่ม เห็นไหมครับ ทรงพุ่มสวยๆเลย ต้นนี้ผมเก็บไปขายเยอะแล้วนะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็เตี้ยนะเห็นไหมครับกิ่งก้าน กิ่งก้านสาขาก็ก็เยอะ นะสำหรับใครที่แบบ เอ่ออยากจะปลูกเงาะนะครับผมคลิปนี้ผมพามาดูเอ่อสั้นๆนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเอ่อถ้าผมมีคลิปอะไรดีๆเกี่ยวกับการปลูกเงาะการดูแลเงาะหรืออะไรที่เกี่ยวกับเงาะผมจะมาเอ่อถ่าย ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย